ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ในเวลาเดียวกันกับที่หลี่ซื่อหยวนและคนอื่นๆบุกเข้าไปในเมืองฉางอาน ผู้คนในคฤหาสน์เทียนซื่อก็เริ่มแพร่ข่าวว่าจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ถังสิ้นพระชนม์พร้อมกับเมืองหลวง และเพื่อให้ทุกคนเชื่อว่าหลี่ซิงหยุนเสียชีวิตแล้ว พวกเขาถึงกับนำโลงศพทองเหลืองไปไว้ต่อหน้าคนทั้งโลก หลังจากที่ทุกคนยืนยันว่าหลี่ซิงหยุนเสียชีวิตแล้ว เจ้าหน้าที่บางคนของราชวงศ์ถังก็ต้องการสนับสนุนหลี่ชางยี่ ซึ่งอายุเพียงสิบขวบให้เป็นจักรพรรดิ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ผู้คนหัวเราะและร้องไห้ก็คือ เจ้าหน้าที่บางคนของราชวงศ์ถังต้องการสนับสนุนหลี่เซิงเซียง ซึ่งอายุเพียงสองขวบให้เป็นจักรพรรดิ สำหรับสถานการณ์นี้หลี่ซิงหยุนและจางจื่อฟานสามารถสาบานต่อฟ้าได้ว่านี่ไม่ใช่การจัดเตรียมที่พวกเขาได้วางแผนไว้ล่วงหน้า ดังสุภาษิตที่ว่าหลายครั้งผู้คนไม่ควรได้รับอนุญาตให้กินมากเกินไป ผลที่ตามมาคือเจ้าหน้าที่ของราชวงศ์ถังที่เต็มเปี่ยมเกินไปก็กล้าสนับสนุนเจ้าชายคนละคน และสถาปนาราชวงศ์ถังสองราชวงศ์ขึ้นใหม่ในลั่วอี้และไคเฟิงตามลำดับ หลี่ชางอี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐมนตรีของเขาให้เป็นจักรพรรดิในลั่วอี้ ในขณะที่หลี่เซิงเซียงได้รับการสนับสนุนจากรัฐมนตรีของเขาให้เป็นจักรพรรดิในไคเฟิง จากนั้นรัฐมนตรีของทั้งสองราชวงศ์ถังก็เรียกกันว่าถังเทียม หลงเอ๋อท่านเห็นไหม นี่เป็นตัวอย่างทั่วไปของผู้ปกครองหนุ่ม และประเทศที่น่าสงสัย ดังนั้นท่านต้องเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันของทั้งสองราชวงศ์ถัง เหวยหลงได้เทศนาแบบเรียลไทม์แก่เป่ยหลง พ่อข้าพเจ้าได้เรียนรู้บทเรียนแล้ว ข้าพเจ้าสาบานต่อท่านว่า ข้าพเจ้าจะไม่ทำผิดพลาดแบบราชวงศ์ถังอีกในวันนี้ เหวยหลงโค้งคำนับเหวยหลงสามครั้ง อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าเหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นยังคงเกิดขึ้นในดินแดนหัวเซีย ต่อต้านความปรองดอง หลี่ซื่อหยวนผู้ยึดครองเมืองฉางอานได้ตั้งชื่อประเทศว่า ถัง หลังจากขึ้นครองบัลลังก์ ตอนนี้ไม่ใช่ถังสองถังอยู่ร่วมกัน แต่เป็นถังสามถังอยู่ร่วมกันไม่นานหลังจากนั้น ไม่ทราบว่าอัจฉริยะในการตั้งชื่อคนใด จึงเรียกถังของหลี่ซื่อหยวนว่า ถังตะวันตก ถังของหลี่ชางอี้เป็นถังกลาง และถังของหลี่เซิงเซียงเป็นถังเหนือ ด้วยเหตุนี้หลี่ชางอี้จึงกล่าวว่าเพียงเพราะข้าถูกจับตรงกลาง พวกเราจึงถูกเรียกว่าถังกลาง หากหลี่ซื่อหมินเห็นฉากนี้ของถังตะวันตก ถังกลาง และถังเหนือเขาคงกระโดดออกจากโลงศพแล้วตีคน แม้ว่าถังกลางและถังเหนือจะเรียกกันเองว่าถังเทียม แต่หลี่ชางอี้และหลี่เซิงเซียงยังคงเป็นพี่น้องคู่หนึ่งที่เชื่อมต่อกันด้วยเอ็นเดียวกัน ดังนั้นจากมุมมองทางยุทธวิธี ทั้งสองจึงรวมกันและชี้หัวหอกไปที่ถังตะวันตกของหลี่ซื่อหยวน หลี่ซื่อหยวนรวบรวมกองกำลังทั้งหมดของราชวงศ์ถังตะวันตกด้วยวิธีการอันเข้มงวดและการปราบปรามเจ้าหน้าที่ที่โหดร้าย เช่น หลี่คุนหลี่ ด้วยเหตุนี้กษัตริย์ทั้งสามของภูมิภาคตะวันตก ทูโปและหนานจาว จึงถูกสามปรมาจารย์แห่งตงเหวินกวนจับตัวได้ในที่เกิดเหตุ ขณะที่พวกเขากำลังแสดงความเคารพ พี่ชายที่รักกองกำลังทั้งหมดของภูมิภาคตะวันตก ทูโปและหนานจาวถูกแยกออก และจัดระเบียบใหม่แล้ว หลี่คุนหลี่มาที่ห้องโถง และรายงานต่อหลี่ซื่อหยวน โดยประสานมือไว้ ดีมากดีมาก คุณจัดระเบียบและฝึกฝนกองกำลังต่อไป นอกจากนี้ให้พี่สาวตัวน้อยของฉัน และคนอื่นๆ ทำงานหนักขึ้น เพื่อให้มีกองกำลังสนับสนุนฉันมากขึ้น หลี่ซื่อหยวนสวมชุดมังกร นั่งบนเก้าอี้มังกรในห้องโถงและออกคำสั่ง ใช่ หลี่คุนหลี่ลุกขึ้นและจากไป ดูอย่างระมัดระวังนี่คือจุดสิ้นสุดของการแสวงหาหนังเสือ เมื่อประสบการณ์ของสามกษัตริย์ แห่งภูมิภาคตะวันตก ทือโบ และนานเจ้าแพร่กระจายไปยังโมเบชูลีดูโอก็ตักเตือนลูกชายทั้งสี่ของเธอในวัง สิ่งที่แม่ราชินีสอนเป็นความจริง และลูกชายจะปฏิบัติตามคำสอนของเธอเยลูเบ เยลูยาโอกวง เยลูลีว และเยลูเทียนชี่ ลูกชายคนเล็กของชูลีดูโอ พี่น้องทั้งสี่คนคุกเข่าต่อหน้าชูลีดูโอ หลังจากลูกชายทั้งสี่ของเธอจากไปชูลีดูโอก็ทรุดตัวลงนั่งบนที่นั่งหลักอย่างหมดเรี่ยวแรง แม้ว่ายาที่ไคชาให้ไว้กับเธอจะทำให้รูปลักษณ์ที่ดูอ่อนเยาว์ของเธอคงอยู่ได้นาน แต่ก็ไม่สามารถป้องกันความล้มเหลวทางร่างกายต่างๆได้ ตอนนี้เธอไม่มีความแข็งแรงและความมีชีวิตชีวาเหมือนในอดีตอีกต่อไป ด้วยความพยายามของลี่คันเหรินและผู้หญิงคนอื่นๆในราชวงศ์ถังตะวันตกกองกำลังจำนวนมากในโลกได้ติดต่อลี่ซียวนอย่างลับๆชั่วขณะหนึ่ง จุดสีแดงจำนวนมากบนแผนที่ของราชวงศ์ถังตะวันตกกำลังจะล้อมรอบพื้นที่สีเขียวทั้งหมด เมื่อถึงเวลาอันสมควรหลี่ซื่อหยวนก็นำทัพเจ็ดแสนคนจากทุกสาขาอาชีพและเดินทัพตรงไปยังทิศทางของราชวงศ์ถังตอนกลาง เมื่อเผชิญหน้ากับทหารเจ็ดแสนคนของหลี่ซื่อหยวนหลี่ชางยี่ได้แสดงทักษะพิเศษของบรรพบุรุษคนหนึ่งของเขา เขาเป็นผู้นำกลุ่มคนสนิทของเขาและเดินทัพจากลั่วหยางในนามของการเดินทางของจักรพรรดิ ประตูทางเหนือของเมืองหนีไปในพริบตา ทิ้งให้เจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารในราชสำนักจ้องมองกัน หมายเหตุ หลี่หลงจีในโลกนี้กล่าวว่า ผู้เขียนเพิ่งอ่านหมายเลขประจำตัวของฉัน หากไม่มีจักรพรรดิราชวงศ์ถังตอนกลางก็เปราะบางยิ่งกว่ากระดาษ กองทหารเจ็ดแสนคนของราชวงศ์ถังตะวันตกเข้ายึดหลัวอี้โดยไม่ต่อต้าน จากนั้นรัฐมนตรีที่หลี่ชางยี่ทิ้งไว้ก็คุกเข่าลงต่อหน้าหลี่ซื่อหยวน และตะโกนว่าจงเจริญโดยไม่มีกระดูกสันหลัง หลังจากทำลายล้างราชวงศ์ถังตอนกลางแล้ว กองทหารเจ็ดแสนนายของราชวงศ์ถังตะวันตกก็ใช้เวลาซ่อมแซมเพียงสามวันเท่านั้น ก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปยังราชวงศ์ถังตอนเหนือ หากเปรียบเทียบกับการหลบหนีของหลี่ชางยี่ โดยไม่ต่อสู้ หลี่เซิงเซียงดูแข็งแกร่งกว่ามาก ในความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเขาแข็งแกร่ง แต่ยังมีรัฐมนตรีที่มีความสามารถจริงอยู่ไม่กี่คนในราชสำนัก โดยเฉพาะกลุ่มที่นำโดยเหรินฮวนและเจ้าเกอ ต่อมาภายใต้การจัดการของผู้ใหญ่สองคนเหรินฮวนและเจ้าเกอ ทัพเหนือกำลังดำเนินการส่งกองกำลังอย่างเป็นระเบียบ หลี่ชางยี่ที่หลบหนีจากลั่วอี้มาตรงที่ไคเฟิง ในเวลานี้เขากำลังคุยกับหลี่เซิงเซียง ซึ่งอายุเพียงสี่ขวบ พี่ชายคนที่สอง คุณแค่วิ่งหนีแบบนี้ แล้วรัฐมนตรีเหล่านั้นถูกคุณทิ้งไว้ข้างหลังเหรอ แม้ว่าเขาจะอายุเพียงสี่ขวบ แต่ความคิดของหลี่เซิงเซียงก็เป็นผู้ใหญ่กว่าคนทั่วไปเล็กน้อย ยังไงก็ตาม พวกเขาเป็นเพียงกลุ่มคนนอกคอก ใครสนใจล่ะ หลี่ชางยี่ซึ่งอายุ สิบสอง ปีแล้ว สามารถบอกได้ว่าใครดีและใครไม่ดี ใช่ในกรณีของฉัน ยกเว้นท่านเรนและท่านเจ้าคนอื่นๆ ก็เป็นกลุ่มคนที่ยังลังเลอยู่ตั้งแต่วินาทีที่พ่อของฉัน สละบัลลังก์ ราชวงศ์ถังของเราก็มีแต่ในนามเท่านั้น อนิจจา ในความเป็นจริง หลี่เซิงเซียงค่อนข้างสนใจบัลลังก์ แต่โชคไม่ดีที่เขาได้พบกับพ่อที่ชอบเอาลูกๆของเขาไปเปรียบเปรยหลี่ซิงหยุน พี่ชายสาม ฉันคิดว่าคุณคงอยู่ที่นี่ได้ไม่นานหรอก ทำไมคุณไม่ไปกับฉันที่รัฐหยานเพื่อตามหาแม่ พี่สาวและน้องสาวคนที่สี่ของฉัน หลี่ชางยี่เสนอแนะเช่นนั้น รัฐหยานฉันจะไปแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ฉันเป็นจักรพรรดิของราชวงศ์ถัง และฉันไม่สามารถละทิ้งราษฎรของฉันในช่วงเวลาสำคัญได้ หลี่เซิงเซียงพูดอย่างดื้อรั้น ขึ้นอยู่กับคุณ ยังไงก็ตาม ฉันจะไปรัฐหยานพรุ่งนี้ดูแลตัวเองด้วยหลี่ชางยี่ถอนหายใจเบาๆ ภายใต้การจัดการของเรนหวนและเจ้าเก้ เมื่อกองทหารเจ็ดแสนนายของเวสเทิร์นทางมาถึงนอกเมืองไคเฟง พวกเขาเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากการต่อสู้มากกว่า แปด เดือนระหว่างนอร์เทิร์นทางและเวสเทิร์นทางกองทัพของลี่ซียวน ก็สามารถฝ่าด่านนอกเมืองไคเฟงได้สำเร็จในที่สุด ฝ่าบาทโปรดติดตามข้าพเจ้าด้วย หากพระองค์ไม่จากไปตอนนี้จะสายเกินไปแล้ว เรนหวนมาหาลี่เฉิงเซียง โอเค ตอนนี้ที่เรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว ข้าพเจ้าจะไปกับท่านท่านเรน แม้ในช่วงเวลาสำคัญลี่เฉิงเซียงก็ยังคงรักษาท่าทีของจักรพรรดิไว้ได้ ก่อนที่กองทัพของลี่ซียวนจะฝ่าด่านในไคเฟง ลี่เฉิงเซียง ซึ่งได้รับการคุ้มกันโดยเรนหวนและเจ้าเก้ เดินทัพจากประตูทางเหนือของไคเฟง ไปจนถึงทิศทางของรัฐยาน ครอบครัวของผู้ใหญ่สองคนและทหารห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นายสุดท้ายของนอร์เทิร์นทางออกเดินทางไปกับพวกเขาด้วย